English?
Thai.
อีสาน
Have you eaten yet?
กินข้าวหรือยัง
เจ้ากินข้าวละไป
Why you so annoying?
ทำไมคุณน่ารำคาญจัง
บักห่านี่คือเป็นตาซังแท้น้อ
Don't worry, I'll do it.
ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะทำ
บ่ต้องเฮ็ด เดี๋ยวข้อยเฮ็ดเอง
Hang on, I'm almost there.
เดี๋ยวผมใกล้ถึงแล้ว
ท่าจักคราวข้อยสิฮอดแล้ว
Don't be scared, I'll show you.
ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวผมพาไป
บ่ต้องย้านสิพาไปเบิ่ง
Where you going today?
วันนี้ไปไหน
มื้อนี้เจ้าสิไปไส
I'll be waiting at home.
พี่จะรออยู่ที่บ้าน
อ้ายสิท่าอยู่เฮือนเด้อ
Hurry up, I've been waiting ages.
เร็วๆหน่อย พี่รอนานแล้ว
บักภาคฟ้าวแหน่ท่าโดนแล้ว
I've been dragging my feet all day.
เดินจนรองเท้าจะขาดแล้ว
ข้อยย่างจนเกือบสิขาดแล้ว
Do you wanna watch หมอลำ concert with me?
ไปดูคอนเสิร์ตหมอลำกับพี่ไหม
เจ้าไปเบิ่งหมอลำกับอ้ายบ่